เลิกจนสักทีถ้าดูคลิปนี้คุณต้องรวย ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างน้ำกับเงิน น้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำส่วนเงินจะไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูง ซึ่งถ้ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเงินจะไหลไปสู่คนที่มีความสามารถสูงกว่า คนที่มีมูลค่ามากกว่า ถ้าเป็นนักพูดคนที่พูดเก่งกว่า ก็จะมีรายได้มากกว่า คนเขียนโปรแกรมเก่งกว่า ก็จะมีรายได้มากกว่า ผู้บริหารที่เก่งกว่า ก็จะมีเงินเดือนที่มากกว่า ตัวอย่างนักฟุตบอลทั้งโลก เงินก็จะไหลไปอยู่กับโรนัลโดเมสซี่ ดารานักแสดงที่เก่ง โทนี่ สตาร์ค คีนู รีฟ เงินของนักแสดงทั้งโลกก็จะไหลไปอยู่กับพวกเขาเป็นจำนวนมาก จำไว้นะครับ น้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ ส่วนเงินจะตรงข้ามจะไหลจากที่ต่ำไปบนที่สูง ถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้มากขึ้น อยากรวยขึ้น ไม่ต้องไปโฟกัสที่ปัจจัยภายนอก ลองหันกลับมาดูที่ตัวเอง วันนี้ฉันเก่งขึ้นหรือยัง วันนี้ฉันพัฒนาตัวเองอะไรบ้าง สิ่งที่ฉันทำอยู่ ฉันเป็น top ของสายงานนี้ไหม ความสามารถของคุณในอดีตพาคุณมาได้ถึงแค่จุดนี้ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงอนาคต คุณจะต้องเปลี่ยนต้องพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันนี้ เงินไหลไปบนที่สูงเสมอ และถ้าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น พัฒนาตัวเองให้มีมูลค่ามากขึ้น คุณคิดว่าเงินมันจะไหลไปที่ไหนได้ คุณคิดว่าคุณจะรวยขึ้นไหม เงินมันไม่ได้ไปไหนหรอกครับ มันอยู่ที่ว่าวันนี้ความสามารถของคุณ มันพร้อมที่จะรับเงินจำนวนมากๆไว้แล้วหรือยัง